สวัสดีจ้า ข้าวจี่มาแล้วจ้า แก้วนะเนี่ย แก้วนะเนี่ย เดี๋ยวจะเหยียบนะเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงครึ่งนะครับ ยังไม่มืดเลย ไปเร็ว วิ่งเร็ว ยาย่าวิ่งดิ ยาย่า <laughs> ยาย่าวิ่ง วิ่งแล้ว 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 วิ่งเร็วมากเลย ยาย่ามา วิ่งเร็วมาก ไปเข้าบ้านเร็ว ไปพี่แผน โอ้ โอ้ ไปพี่แผนเร็ว พี่จีไป เข้าบ้านเร็ว จีนี่ฉี่ตลอดเลยเว้ย กินน้ำเยอะดิ ไปพี่แผนเข้าบ้าน เฮียนบ่ต้องเข้าเฮียนอะ ไป ขาว ก็จะมืดตื้อๆ นิดนึงนะครับ เปิดไฟก่อน เปิดไฟแล้ว ไปพี่หมู เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวไปเป่าเท้าให้ไป ไปขุดอะไรมาแล้วก็ล้างเท้าให้ กินข้าว กินข้าวหรือยัง เดี๋ยวจะมาเป่าเท้าให้ ไปขุดอะไรมาตีนดำปิ๊ก กินข้าวเร็ว เอ้า สลบเลย สลบสลายเลยไง ดูเท้าดิ เดี๋ยวจะเอาที่เป่ามาเป่าให้ ไปขุดอะไรมา ขุดขี้ตมยัง ฮะ ชอบไง ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย